ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านแรก หมายเลข 11 ครับนางสาวกวินธิดาวสุรัตน์ครับ ยินดีด้วยนะครับสำหรับท่านแรกที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนสุดท้ายครับ
ผู้ที่จะผ่านเข้ารอบท่านต่อไป เป็นท่านที่สองนะคะ ไม่เรียงคะแนนไม่เรียงหมายเลขเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือผู้เข้าประกวดหมายเลข 4ค่ะ สุภัทรากันนะค่ะ
ผ่านไปแล้ว2ท่านนะครับ มีโอกาสได้ตำแหน่งนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ครับ ท่านที่ 3 ที่ผ่านเข้ารอบ นางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ได้แก่ หมายเลข 10 ครับ นางสาวเกศบุรินทร์สูงปิ่นเป้า ยินดีด้วยครับ
และผู้ที่ผ่านการคัดเลือกเข้าสู่รอบของ 5 คนสุดท้าย ได้แก่หมายเลข 18 ค่ะ ปองทิพย์ธิดาวจิตสุวรรณค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเป็นคนที่ 4 ที่ผ่านเข้ารอบนะครับ ยังมีโอกาสอยู่นะครับสำหรับอีก 6 สาว มาถึง ท่านสุดท้ายที่ผ่านเข้าสู่รอบ 5 คนนางสาวเชียงใหม่ ได้แก่ หมายเลข 2 ครับสกุณาปาปวน นี่คือ 5 คนสุดท้ายนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ครับขอแสดงความยินดีกับทั้ง 5 คนด้วยขอเสียงปรบมือให้กับ 5 คนสุดท้ายของเราด้วยนะครับ และขอขอบคุณอีก 5 สาวงามของเราด้วยนะครับ สวยงามมากทีเดียวนะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เราได้พบกับ 5 คนสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งในช่วงนี้เรา2คนนะครับก็จะได้ขยับไปที่ด้านหน้าเวที เพื่อถามคำถามนะครับ ผู้เข้าประกวดทั้ง 5 คนนะครับ โดยคำถามของผู้เข้าประกวดทั้ง 5 ท่านนั้น จะมีเวลาตอบคำถามกันคนละ 30 วินาทีนะครับ เพื่อทดสอบ
ใช่ค่ะ
ปฏิภาณไหวพริบและก็มุมมองในด้านต่างๆของนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2566 ขอให้ทั้ง 5 ท่านโชคดีนะครับ
ใช่ค่ะคุณสมบัติหนึ่งของการที่จะเป็นนางสาวเชียงใหม่นะคะนอกจากจะมีความสวยความงามมีความสง่างามแล้วทักษะในเรื่องของการสื่อสารนะคะความคิดเห็นต่างๆก็จะต้องเป็นสิ่งที่จะช่วยทำให้นางสาวเชียงใหม่นั้นนะคะประสบความสำเร็จในเวทีอื่นๆต่อไปนะคะช่วงนี้เราจะเรียนเชิญคุณกวินธิดาวสุวัฒน์เลยค่ะนะคะท่านแรกเลยที่จะเป็นผู้ที่ตอบคำถามกันก่อนนะคะ
ครับโดยคำถามของเรานะครับ ผู้เข้ารอบ 5 คนสุดท้ายก็จะเป็นผู้ที่ได้เลือกคำถามกันนะครับ เดี๋ยวเรา2คนก็จะอ่านคำถามให้กับทั้ง 5 ท่านได้รับทราบกันนะครับ เลือกมา 1 คำถามได้เลยนะครับ มีเวลาในการตอบ 30 วินาทีครับ คำถามของหมายเลข 11 นะครับ เนื่องในโอกาส 90 ปีของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ ซึ่งเป็นการประกวดที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทย และความเติบโตของวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงาม ทั้งในระดับภูมิภาค ระดับประเทศและระดับโลก หากจะส่งเสริมวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามให้ดีงามและเจริญรุ่งเรือง คุณคิดว่าควรจะทำอย่างไรในด้านการศึกษาคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะ ในความคิดเห็นของฟ้านะคะ ในการที่เราจะส่งเสริม อุตสาหกรรมนางงามได้ในด้านการศึกษาเนี่ย ก็คือการศึกษาไทยจะต้องพัฒนาไปในทางที่ส่งเสริมเด็กค่ะ ทำให้เด็กเข้าใจในทุกครั้งที่เรียนไม่ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มค่ะ แล้วเราก็จะได้เยาวชนที่มีคุณภาพค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่คือหมายเลข 11 กวินธิดาวสุวัฒน์ครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากค่ะลำดับต่อไปนะคะหมายเลข4ค่ะนางสาวสุพรรษากันนะค่ะ
เชิญเลยนะครับ เลือกหนึ่งคำถามได้เลยนะครับ ซึ่งจะดูปฏิภาณไหวพริบและมุมมองของผู้เข้าประกวดนะครับ ขอให้โชคดีมีเวลา 30 วินาทีในการตอบคำถามนะครับ เนื่องในโอกาส 90 ปีของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ซึ่งการประกวดนี้เป็นการประกวดที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยและความเติบโตของวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามทั้งในระดับภูมิภาคระดับประเทศและระดับโลกหากจะส่งเสริมวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามให้ดีงามและเจริญรุ่งเรืองคุณคิดว่าควรจะทำอย่างไรในด้านกฎหมายคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับชมพู่นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะส่งเสริมในด้านของกฎหมาย ชมพู่คิดว่าทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นเพศอะไร ชนชาติอะไร ชมพู่คิดว่าทุกคนควรมีสิทธิเท่าเทียมกัน โดยไม่แบ่งแยกกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหมายเลข 4 นะครับสุพรรษากันนะครับ
ใช่ค่ะนะคะทุกคนจะได้คำถามเดียวกันแต่ว่าคนละ
คนละด้านกันนะครับในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการประกวดนางงามนะครับ
คนละด้านนะคะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะหมายเลข10ค่ะคุณเกตวรินทร์ศรีปิ่นเป้าค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับเลือกคำถามได้เลยนะครับ1คำถามดูซิว่าจะเป็นด้านไหนนะครับในการส่งเสริมอุตสาหกรรมการประกวดนางงามนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในโอกาส 90 ปีของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ซึ่งเป็นการประกวดที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยและความเติบโตของวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามทั้งในระดับภูมิภาคระดับประเทศและระดับโลกหากจะส่งเสริมวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามให้ดีงามและเจริญรุ่งเรืองคุณคิดว่าควรจะทำอย่างไรในด้านของการส่งเสริมคุณธรรมมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับสแตมนะคะ ถ้าสแตมได้เป็นนางสาวเชียงใหม่ นั่นหมายความว่าเสียงสแตมจะดังขึ้น สแตมอยากจะเป็นตัวแทนในทุกๆโครงการเกี่ยวกับด้านคอร์รัปชันค่ะและให้ทุกคนเล็งเห็นว่าการคอร์รัปชันเป็นสิ่งที่ผิดและผิดคุณธรรมค่ะ ดังนั้นมันจะส่งผลให้ทุกคนเข้าใจว่า เวทีนางงามค่ะ ผลิตผู้หญิงที่แข็งแกร่ง และผลักดันองค์กรนางงามได้ก้าวหน้าค่ะ และช่วยผลักดัน
ขอบคุณมากครับนี่คือหมายเลข 10 ของเรานะครับเกตวรินทร์ศรีปิ่นเป้าครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะ30 วินาทีของเธอค่ะนะคะลำดับต่อไปเรียนเชิญหมายเลข18ค่ะคุณปองทิพย์ธิดาวจิตสุวรรณค่ะ
เช่นเดียวกันนะครับหนึ่งคำถามในด้านของการส่งเสริมวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามให้ดีงามนะครับว่าจะต้องทำอย่างไรนะครับสืบเนื่องจากการประกวดนางสาวเชียงใหม่ของเราเนี่ยเป็นการประกวดที่ยาวนานที่สุดในประเทศไทยความเติบโตของวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามทั้งระดับภูมิภาคประเทศระดับโลกหากจะส่งเสริมวงการอุตสาหกรรมการประกวดนางงามให้ดีงามและเจริญรุ่งเรืองคุณคิดว่าควรจะทำอย่างไรในด้านสถาบันครอบครัวคุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะสำหรับลูกปลาเรานะคะ ลูกปลาคิดว่าสถาบันครอบครัวเป็นสถาบันแรกของการเป็นนางงามค่ะ ลูกปลาเชื่อว่าครอบครัวทุกครอบครัวนะคะ ถ้าสนับสนุนให้ ลูกๆนะคะได้มีโอกาสเข้ามาประกวด ลูกปลาคิดว่า สถาบันนางงามของเราจะสามารถที่จะเจริญรุ่งเรืองขึ้นได้ โดยเฉพาะนะคะอย่างครอบครัวของลูกปลา มีพี่สาวที่เป็นนางงาม และเป็นหนึ่งในครอบครัวนางสาวเชียงใหม่ก็
ขอบคุณหมายเลข 18 นะครับ ปองทิพย์ธิดาวจิตสุวรรณในเวลา 30 วินาทีครับ
ขอบคุณมากค่ะนะคะลำดับต่อไปหมายเลข2ค่ะ คุณสกุณาปาปวนค่ะ สวัสดีค่ะ เหลือคำถามสุดท้ายแล้ว
ไม่ต้องเลือกเลยนะครับ เช่นเดียวกันนะครับในโอกาส 90 ปีของการประกวดนางสาวเชียงใหม่ซึ่งยาวนานการเติบโตของวงการอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ ถ้าเราจะส่งเสริมให้ดีงามและเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆ ควรจะทำอย่างไรในด้านสิทธิสตรีครับ คุณมีความคิดเห็นอย่างไรครับ
ค่ะนกอยากเปิดโอกาสให้ผู้หญิงทุกคนได้มีโอกาสประกวดนางงามค่ะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจนะคะ แล้วก็ เพิ่มคุณค่าของความเป็นผู้หญิงค่ะ Because we are beautiful, be you, be real, justice. Thank you. ขอบคุณค่ะ
นี่คือสกุณาปาปวนหมายเลข 2 นะครับ
ค่ะ นี่คือทั้งหมด 5 หมายเลขแล้วนะคะคุณ
ใช่แล้วนะครับ